แก้วเจ้าจอม จัดอยู่ในประเภทไม้ต้นขนาดเล็ก ความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร มีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลาง อเมริกาใต้ และในรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา เป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศจาเมกา และอยู่ในบัญชีที่สองของไซเตส แก้วเจ้าจอม ลักษณะโดยทั่วไป ลำต้นมีเนื้อไม้แข็ง ใบประกอบแบบขนนกปลายคู่ออกตรงข้ามกัน มีสองพันธุ์ คือ ใบย่อยสองคู่ และสามคู่ ใบย่อยรูปไข่กลับหรือรูปรี ขนาดไม่เท่ากัน กว้าง หนึ่งถึงสองจุดห้า เซนติเมตร ยาว หนึ่งจุดห้าถึงสองจุดห้า เซนติเมตร ปลายใบมน โคนใบสอบ ผลมีลักษณะกลมแบน ขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ปลายผลมีติ่งแหลม เปลือกแข็ง ชอบดินร่วนระบายน้ำดี และต้องการแสงแดดเต็มวัน ส่วนน้ำต้องการปานกลาง ขยายพันธุ์ค่อนข้างยาก นิยมใช้วิธีตอนกิ่งและเพาะเมล็ด ดอกของแก้วเจ้าจอม ออกเป็นช่อกระจุก ตามซอกใบใกล้ปลายยอด กลีบดอกห้ากลีบ ดอกบานมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตร บานวันแรกสีฟ้าอมม่วง จากนั้นสีจะซีดลงเป็นสีขาว เกสรสีเหลืองเห็นเด่นชัด มีกลิ่นหอมอ่อนๆจางๆเบาบาง โดยจะเริ่มส่งกลิ่นหอมในช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงเย็น และออกดอกช่วงเดือนสิงหาคมถึงมกราคมของทุกปี